สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาลองเล่นโปรโมชั่นนี้นะครับ โปรโมชั่นวัดใจกล้าเล่นก็กล้าแจกนะครับ ก็โปรโมชั่นนี้เพิ่งมาใหม่นะครับ ผมไม่เคยเล่นเลยสำหรับโปรโมชั่นครั้งนี้นะครับ มันมีอยู่ 2 รูปแบบในการเล่นนะครับ ก็คือการเล่นสุ่มแบบปกตินะครับ แล้วก็สุ่มแบบวัดใจ 2 อย่างนี้มันแตกต่างกันยังไงครับ ก็คือสุ่มแบบปกตินี้คือจะได้ของแบบ 100% ชัวร์นะครับ ก็คือจะได้ของแบบนี้ แต่ว่าของพวกนี้จะวันน้อยและของไม่ค่อยดีนะครับ แต่ว่า ถ้าเกิดเป็นของแบบวัดใจเนี่ยจะได้ของดีนะครับ นี่เป็นของพวกนี้เลย แต่ว่าจะมีโอกาส 50% นะครับที่จะไม่ได้ของเลย โอเคครับ ก็ขอล็อกอินก่อนเนาะ อย่าแอบดูรหัสนะ ขอเซ็นเซอร์ไว้ด้วย พอเข้ามาแล้วก็เข้าไปที่โปรโมชั่นรับไอเทมโปรโมชั่นนะครับ แล้วลงมานะครับ อันไหนวะ นี่อันนี้อันที่2นะครับ นี่นะครับ มันมีอยู่2แบบนะครับ นี่ เอ้า <laughs> สงสัยคุณเจแอบมาสุ่มเรียบร้อยนะครับ เหลือให้ผมเท่าไหร่เนี่ย ถือว่าได้อยู่นะครับ ก็ <laughs> ลองสุ่มดูว่าจะได้อะไรมั่ง ที่ผมอยากได้คือระเบิดนิวเคลียร์นะครับ สุ่มแบบวัดใจทีเดียวเลยนะ โชคไม่ดีนะครับ ไม่ได้อะไรเลย สุ่มใหม่ สุ่มใหม่ โอกาส 50% นะครับ ที่อยากได้คือนิวเคลียร์ อยากได้มากที่สุดเลย ได้อะไร ได้วิง คือปีกนะครับ ปีก 15 วันปีกอันนี้ สุ่มต่อครับ มาดูกันว่ารอบนี้จะได้อะไรนะครับ ไม่ได้อะไรเลย สุ่มต่อครับ มาดูกันว่าจะได้นิวเคลียร์หรือเปล่า ได้การ์ดท่าเต้นนะครับ โอ้ย มันมีรางวัลอะไรบ้างนะ ไม่ได้ดูเลย ดูแต่นิวเคลียร์ อ๋อ มันมีพวกนี้นะครับ รอบนี้ <laughs> โชคไม่ดีเลย สุ่มต่อครับมาลุยต่อ โอ้โห รอบนี้ได้ MCA 1 ครับ ไม่ยอม จะเอานิวเคลียร์ สำหรับที่ผมมีสิทธิ์เยอะๆ นี่คือเติมนะครับ 59 สิทธิ์เนี่ย ไม่ใช่ 59 หรอก อ้าว ชิบหายไม่ได้ของดีเลย คือมันมี 60 สิทธิ์นะครับ แต่ว่าทำไมเหลือ 59 ผมก็ไม่รู้ ก็คือ อ๋อ 1 สิทธิ์นี่คือเอาไป จับอันนี้แล้วใช่ป่ะ <laughs> โอเค มี 60 สิทธิ์ก็คือเติม 6,000 บาทนะครับ ก็ 100 บาทจะได้ 1 สิทธิ์นะครับ 6,000 บาทก็ได้ 60 สิทธิ์ อันนี้คือพกนะครับ พกคู่ ยังได้ของไม่ซ้ำเลยนะครับ แต่ว่าของพวกนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ เซตเทพทู 30 วันเนี่ย โอ้โห ดีมากเลยนะครับ แต่ก่อนนะมันหาได้ยากมากเลย เติม 500 บาทน่ะ ได้แค่โค้ดนะ โอ้โห กว่าจะได้อะ แต่ที่อยากได้คือนิวเคลียร์จะเอาไปเกียน <laughs> โชคไม่ดีเลย มันมี EX ด้วยนี่นา รอบนี้โชคไม่ดีเลย โชคไม่ดีหลายรอบแล้วนะ จะเอานิวเคลียร์ จะเอานิวเคลียร์ อะไรวะ โชคไม่ดีมา3รอบติดแล้วนะ ของรางวัลตั้งเยอะแยะ ทำไมมันสุ่มได้แค่โชคไม่ดีเนี่ย ไม่ดีอีกแล้ว ถ้าผมได้นิวเคลียร์นี่ผมจะพอเลยนะครับ สงสัยไม่ได้หรอก อุ้ย รอบนี้ได้เทพทูครับ 30 วัน โอ้ ได้แล้ว ดวงดีมาก โอ้โห นี่ไม่อยากจะโม้เลย ผมดวงดีมาก ได้เซตเทพทู 30 วัน โอ้ย ได้แล้ว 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 เหลือนิวเคลียร์ นิวเคลียร์ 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 ได้เทพทูแล้ว EX EX เอาของดีหมดเลย ได้ปีกแล้ว มา นิวเคลียร์ นิวเคลียร์ อะไรวะ อ๋อ ระเบิดเพลิง โอ้ย ยังถือว่าดีนะครับ ยังได้ไม่ซ้ำเลยเนี่ย โอ้ย ได้พก เงอ ก็มาดูของที่ผมยังไม่ได้นะครับ คือปีกอันนี้ ปีกสีชมพูนะครับ แล้วก็ระเบิดนิวเคลียร์ แล้วก็ EX นะครับ เหลือ3อย่างนะครับ มาลุ้นกัน มาลุ้นกัน อุ้ย รอบนี้ได้ปีกแล้วครับ ปีกสีชมพู โอเค เยี่ยมไปเลย ตอนนี้ขาดอยู่2ชิ้นครับ ที่ยังไม่ได้คือ EX นิวเคลียร์ EX นิวเคลียร์ EX นิวเคลียร์ <laughs> อ๋อ รอบนี้ไม่ได้ครับ อ๋อ ได้พกอีกแล้วครับ เมื่อไหร่มันจะได้วะ โอ้ ได้พกคู่อีกแล้ว อีก 2-3 ครั้งพอละ กดไปเยอะละ เหนื่อย ไม่ใช่อะไร คุณสุ่มรอบสุดท้ายแล้วนะเนี่ย พอละ ได้ M4A1 นะครับ พอแล้ว พอแล้วมือซ้ำเมื่อไหร่ล่ะ <laughs> ไม่พอ ไม่พอ สุ่มแบบนี้มั่งดีกว่า ไอเนี่ย ไอธรรมดาเนี่ย โอเค มันได้ของ 100% ไง โอ้ แม่งไม่รู้จะเอาอะไรเหมือนกัน เอาอะไรดีวะ ไม่มีของดีเลย <laughs> ได้มีดเฟีย3วัน เอาใหม่ เอาใหม่ เผื่อจะได้ของดี มันมีของดีไหมวะ เทพทูแล้วก็มีแล้วนี่วะ <laughs> จะเอาอะไรวะเรา ได้ M4A1 โอ้ย แม่งไปสุ่มแบบไอ้นี้ดีกว่า มาสุ่มแบบวัดใจดีกว่า และอีก3ครั้งนะครับ เอาให้หมดเลยเนาะ 60 สิทธิ์เนี่ย ได้ เฮ้ย EX วู้ EX มาแล้ว EX มาแล้ว 15 วัน ถ้าผมได้นิวเคลียร์นี่ผมจะกรี๊ดลั่น เอ้า อะไรวะ กำลังตรวจสอบไอเทมในกล่องจดหมายอีกครั้ง เดี๋ยวผมไป มันเหลือครั้งหนึ่งนี่ว่ะ เดี๋ยวค่อยไปตรวจสอบเนาะ เล่นอีกครั้งหนึ่งเลย คืออะไรวะ เมื่อกี้ไปตรวจสอบสงสัยได้นิวเคลียร์ <laughs> ได้ท่าเต้นอีกแล้ว โอเค เดี๋ยวผมก็ไปลอง เข้าเกมดูนะว่าได้อะไร เดี๋ยวเพิ่งเบื่อผมนะ เดี๋ยวท้ายคลิปผมมีอะไรเซอร์ไพรส์ด้วยแหละ ก็มาลุ้นกันนะครับว่า ได้อะไรมั่ง อยู่ไหนอะ นี่ไง ท่าเต้น EX MCA 1 มีดเฟีย MCA 1 พกคู่ พกอะไรไม่รู้ อ๋อ ของเต็ม ปีก ระเบิดไฟ ของเต็ม ปีก ชุดเทพทู สุดยอด อ้าว เต็ม โอเค เดี๋ยวผมก็เปิดให้ดูก่อนเนาะ ได้อะไรไปมั่ง ที่สุ่มไปเมื่อกี้ นี่ครับ ของทั้งหมดเลยที่สุ่มได้เมื่อกี้ อ้าว หมดแล้วเหรอ อ้าว ซะงั้น อันนี้ของเก่านะครับ ที่คุณเจสุ่มไว้ โห อะไรวะเนี่ย เยอะแยะเลย เอ้า มี โห ทำไมมันเยอะจังวะ ของอะไรเยอะแยะวะเนี่ย โอ้โห ทำไมมันเยอะจังวะ โอเค ไปดูก่อนของที่ได้ โอ้ย มีมีดวิ่งเร็วด้วย เหลือ0 ชั่วโมง แม่งจะหมดแล้วอ่ะ <laughs> โห ว่าจะไปเกรียนซะหน่อย ทำไมชุดแม่งเยอะจังวะ ชุดถาวร ทำไมทำอะไรเยอะเนี่ยคุณเจ ดู เยอะไปไหม ชุด มีอะไรอีกมั่งวะ พกคู่ ท่าเต้นนะครับ แล้วก็ปีก แล้วก็ได้ EX ด้วย เท่ไปเลย ได้เทพทูด้วยนะครับ เดี๋ยวใส่เทพทูให้ดู เท่เท่ นี่ เทพทู โอเคครับ สรุปว่าผมยังไม่ได้นิวเคลียร์นะ มันยากมากเลย ของได้หมดทุกอย่างนะ ของได้หมดทุกอย่างนะ ดู ได้หมดเลยทุกอย่าง แต่ขาดนิวเคลียร์7วันอันเดียว ที่เหลือได้หมดนะครับ โอเค ของที่ผมจะเซอร์ไพรส์ก็คือนี่ นี่ มันคือตัวเลขอะไร คงรู้นะ คงรู้นะ มันคือตัวเลขอะไร ตัวเลขโค้ดนะครับ โค้ดลูกซอง เอาไปเติมกันเลยนะครับ100กว่าโค้ดหรือเปล่าวะ กี่โค้ดไม่รู้อะ แต่รู้ว่าเยอะมาก เติมได้ทุกโค้ดแน่นอนครับ เพราะว่าผมลองเติมหมดแล้ว เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ <laughs> ไม่ได้ลองเติม แต่ผมมั่นใจว่าเติมได้ทุกโค้ดนะครับ เอาไปเติมกัน เอาไปเติมกัน ใครที่ได้โค้ดไหนก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะครับ เพื่อคนอื่นที่จะไม่ได้เอาซ้ำนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้นะ โอเค มีกี่โค้ดก็ไม่รู้อะ ใครนับถูกก็นับไปเลย พอแล้วมั้ง ใครที่ดูไม่ทันกด stop เอาเองนะ ซูมเข้าไปดูเองนะ ขี้เกียจเลื่อนละ ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ
I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back.